สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักและคิดถึงของคุณครูนะจ๊ะ เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนออนไลน์ไปแล้ว สนุกใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะทุกกิจกรรมที่เด็กๆได้เรียนไป เกิดจากความตั้งใจและความรักความปรารถนาดีของคุณครูทุกท่านนะคะ ที่ต้องการให้เด็กๆได้รับทั้งความรู้และความสนุกควบคู่กันไปนะจ๊ะ เด็กๆค่ะวันนี้ก็เช่นเคยค่ะครูปุ๊กก็มีกิจกรรมสนุกมากๆเลย มาฝากเด็กๆเหมือนเดิม แต่วันนี้นะพิเศษหน่อยนะจ๊ะ เป็นกิจกรรมเบาๆ สบายๆ ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์หรือความชอบของเด็กๆนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปสนุกกับกิจกรรมของครูปุ๊ก ไปสนุกกับเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆ ก่อนที่จะไปสนุกกับเพลง เด็กๆมาท่องตามคุณครูปุ๊กก่อนนะคะ สิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิต
ต้องกินอาหาร
ต้องกินอาหาร
ออกลูกออกหลาน
ออกลูกออกหลาน
ออกผลก็มี
ออกผลก็มี
เจริญเติบโต
เจริญเติบโต
หายใจได้ดี
หายใจได้ดี
สามประเภทนี้
สามประเภทนี้
คนสัตว์พืชเอ่ย
คนสัตว์พืชเอ่ย
โอ้โห เด็กเก่งมากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาสนุกกับเสียงเพลงกันเลยค่ะเด็กๆ
เพลงสิ่งมีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิต ต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผลก็มี เจริญเติบโต หายใจได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย สิ่งมีชีวิต ต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผลก็มี เจริญเติบโต หายใจได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย
เป็นอย่างไรบ้างจ้าเด็กๆ จากเพลงพูดถึงอะไรบ้างคะเด็กๆ พูดถึงอะไรคะ สิ่งมีชีวิตเหรอคะ ถูกค่ะ เอ๊ะ สิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างคะเด็กๆ มีสัตว์ ใช่เลยค่ะ มีสัตว์อย่างเดียวเหรอคะ เด็กๆ มีคน ใช่เลยค่ะ แล้วอะไรอีกคะเด็กๆ มีต้นไม้ ใช่ค่ะ ต้นไม้ก็คือพืชนั่นเอง ถูกต้องค่ะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆ รู้ได้อย่างไรนะ ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตคะ กินอาหารได้ ใช่เลยค่ะ แล้วอะไรอีกนะเด็กๆ เดินได้ ใช่เลย เคลื่อนที่ได้ ถูกต้อง บินได้ ถูกต้อง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ อย่ามัวแต่นั่งยิ้มนะ บางคนที่ยังไม่ตอบ คิดออกหรือยังคะ ว่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตบ้าง ที่บอกให้เด็กๆได้รู้ว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตไปแล้ว สนุกใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะครูปุ๊กก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วย เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กๆให้แข็งแรง กิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นงานกระดาษค่ะ เราจะใช้กระดาษนะ มาพับเลียนแบบสิ่งมีชีวิตกันครูปุ๊กนะ ก็มีสิ่งมีชีวิตที่จะมาพับเลียนแบบด้วย เป็นสัตว์หนึ่งตัวนะหรือหนึ่งชนิด ตอนนี้นะครูปุ๊กจะยังไม่บอก ขออุบไว้ก่อนนะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาพับเลียนแบบสิ่งมีชีวิตกันเลยจ้า เด็กๆ อุปกรณ์ที่ครูปุ๊กนำมาใช้ในการพับมีกระดาษ A4 และสีเทียนค่ะ ครูปุ๊กก็นำกระดาษสี่เหลี่ยม มาพับให้เป็นสามเหลี่ยม แล้วรีดกระดาษให้เรียบแบบนี้นะคะ เด็กๆ ดูสิคะว่าสามเหลี่ยมแบบนี้เหมือนอะไรคะ เหมือนแซนด์วิชใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆพับตามครูปุ๊กทันไหมคะ ทันนะคะเด็กๆ ต่อไป จับมุมกระดาษตรงนี้นะคะ แล้วพับเฉียงขึ้น แล้วรีดกระดาษให้เรียบ แบบนี้เลยนะคะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ ส่วนอีกข้างหนึ่งที่เหลือนะคะ ก็พับเหมือนกัน โดยจับมุมกระดาษตรงนี้นะคะ แล้วพับเฉียงขึ้น แล้วรีดกระดาษให้เรียบ แบบนี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทุกๆครั้งที่มีการพับกระดาษ ต้องรีดกระดาษให้เรียบเสมอ เพราะเมื่อพับเสร็จ ผลงานที่ออกมาจะสวยงามค่ะ เด็กๆพับตามครูปุ๊กทันไหมคะ ทันนะคะ ด้านนี้ก็คือด้านหลัง เราได้พับ และรีดกระดาษ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเลยนะคะเด็กๆ เราก็จะ พลิกกระดาษขึ้นมา แล้วก็จับ ตรงนี้ แล้วก็พับตรงมุมปลายแหลมพับลงมาเลยค่ะ แล้วก็รีดกระดาษให้เรียบ เด็กๆว่าเหมือนอะไรคะเนี่ย เหมือนแมวเหรอคะ ถ้าเป็นแมว เด็กๆว่าต้องมีอะไรคะ ต้องมีตา มีอะไรอีกคะ มีจมูก มีหนวด แล้วก็มี ปาก ใช่เลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเติมตา จมูก หนวด ปาก ให้เจ้าแมวกันนะคะเด็กๆ ตอนนี้ครูปุ๊ก ก็ได้เติมตา จมูก หนวด ปาก ให้เจ้าแมวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ตอนนี้ เป็นเจ้าแมวแล้วนะจ๊ะ เอ๊ะ แมวน่ารักหรือยังคะ ยังไม่น่ารักเลยเหรอคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่ง เติมสีสัน ระบายสีดวงตา จมูก หนวด ปาก ให้เจ้าแมวสวยน่ารัก กันเลยค่ะเด็กๆ ผลงานของครูปุ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆว่าสวยน่ารักไหมแมวของครูปุ๊กเนี่ยสวยไหมคะครูปุ๊กก็เชื่อว่าเด็กๆก็สามารถพับ เป็นรูปสัตว์ต่างๆตามจินตนาการของเด็กๆได้สวยเหมือนกับครูปุ๊กนะคะเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสนุกใช่ไหมคะครูปุ๊กบอกแล้วว่ากิจกรรมที่คุณครูปุ๊กนำมาให้เด็กๆสนุกแน่นอน เด็กๆอยากจะพับสิ่งมีชีวิตแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะพับสิ่งมีชีวิตที่เด็กๆชอบนะ จะเป็นสัตว์อะไรก็ได้ค่ะ มาหนึ่งอย่างแล้วต้องบอกครูปุ๊กด้วยนะว่าพวกหนูๆพับสิ่งมีชีวิตคือตัวอะไร แล้วระบายสีภาพหรือตกแต่งภาพให้สวยงามด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะถ่ายรูปผลงานที่สุดยอดของเด็กๆมาให้คุณครูปุ๊กได้ดูและชื่นชมในผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาอีกแล้วเร็วจริงๆเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะเพื่อเราจะได้ต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆที่มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ วันนี้หมดเวลาจริงๆแล้วค่ะคุณครูปุ๊กต้องไปก่อนนะจ๊ะรักนะจ๊ะ บ๊ายบาย